สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone Gaming ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวนะครับ โปเกมอนเข้าใหม่นะครับ ก็ Koraidon นะก็ซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยก็ทำการรีวิวกด กล่องให้ดูกันนะฮะก็หมดไปประมาณ 60,000 point นะฮะ ก็ได้ในส่วนของ ตั๋วการันตี Koraidon มา แล้วก็ไปแลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราดูกันนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับสำหรับโปเกมอนใหม่นะฮะเป็นโปเกมอน มังกรต่อสู้ครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน มา Koraidon นะฮะ ก็เป็นโปเกมอนประเภทมังกรต่อสู้ครับ เป็นระดับ SS เลย ตัวใหม่เอี่ยมเลยนะครับ มาพร้อมกันกับนี่เลย มิไรดอน พิกาชู แชมเปี้ยน แล้วก็ Koraidon นั่นเองนะฮะสำหรับ Koraidon นะครับ เริ่มต้นที่นิสัยก่อนนะครับ นิสัยนะครับ แนะนำอยู่ 4 นิสัยครับ ก็มี Lonely Brave Adamant กับ Naughty ครับก็ถ้าดูจากนิสัย status เนี่ยจะเป็นตีกายภาพนะ ในส่วนของค่าบอลหรือค่าผูกชะตาเนี่ยมันยังไม่มีครับเพราะมันเป็นโปเกมอนใหม่ เรามาดูกันที่ตรงด้านขวาบ้างนะครับ ในส่วนของค่าบุคคลนะครับ ก็อัปเกรดได้เลย 31 เต็มๆนะครับ แต่ Special Attack ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ จะเต็มหรือไม่เต็มก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของทะลวงก็ทะลวงตามเลเวลได้เลยนะครับ มีไอเทมแค่ไหนก็ทะลวงเท่านั้น ส่วนเรื่องดาวนะครับก็ปลดล็อกได้ตั้งแต่ 2 ดาวนะฮะ เกมนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 ดาวนะฮะตรงนี้ แล้วก็ แนะนำให้อัพแค่ 11 ดาวก่อนนะเพื่อปลด passive ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็ถือว่าเก่งแล้วอ่ะเราไปดู skill กันเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูจาก skill เนี่ยจะเป็นสาย DPS นะฮะในส่วนของ Koraidon ครับ Koraidon นะฮะ skill แรกเป็น skill โจมตีธาตุมังกรนะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ สร้าง damage กายภาพ 100% นะฮะ แล้วก็ได้รับนะฮะในส่วนของพลังโจมตีกายภาพนะครับระดับ 2 เป็นเวลา 2 turn ทุกๆการโจมตีแบบปกติครั้งที่ 4 นะครับจะเปลี่ยนเป็นหมัดมังกรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมแล้วว่าหมัดมังกรคืออะไรนะครับตรงนี้ก็ตีเสร็จแล้วก็ได้ buff ง่ายๆนะครับตรงนี้เป็น DPS skill ต่อมาครับ skill 2นะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันนะครับทำ damage นะครับเป็นธาตุต่อสู้นะครับสายกายภาพนะฮะ ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้รับนะครับอาคมบรรพการ1 turn เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อาคมบรรพการคืออะไร มันเป็น buff นะครับ ส่วนท่าไม้ตายครับ เป็น skill ท่าต่อสู้ครับทำ damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับ damage ค่อนข้างแรงนะอยู่ที่ 400%นะครับหากความเสียหายนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยนะครับ หากความเสียหายเป็นเอฟเฟกต์ตรงนะครับ จะเพิ่มนะครับความเสียหายอีก 25% นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ability นะครับ สนาม พลังถดถอยนะครับ 1 turn จากนั้นจะเข้าสู่โหมดพลังงานต่ำนะฮะ คราวนี้เนี่ยเขาเขียนต่อว่านะครับปลดล็อก 11 ดาวเนี่ย จะนำสมาชิกในทีมนะครับที่เป็นท่าต่อสู้หรือมังกรก็ได้ 2 ตัว ที่มีค่าพลังสูงสุดนะครับ เข้าร่วมโจมตีต่อเป้าหมาย สมมติเราตีอยู่ 1 ตัวมันก็จะดึงอีก 2 ตัวมาตีด้วย ที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะฮะ หลังจากนั้นก็จะท่าไม่ตายครับทำให้เป้าหมายติดสถานะปลดอาวุธเป็นเวลา 2 turn เฮ้ยปลดอาวุธได้ด้วยนะฮะ 11 ดาวนะ ผมถึงบอกว่าจะต้องอัพ 11 ดาวก่อนนะฮะ แล้วก็ สถานการณ์นะครับ หรือ เขาเรียกนะ เอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยนะครับ ที่มันเขียนว่าสนามพลังถดถอยที่ผมอ่านไปตอนแรกเนาะ จะทำให้เอฟเฟกต์นะครับ จะให้เอฟเฟกต์ระดับ 2 นะครับ ก็คือโจมตีหมู่นะฮะ แล้วก็ลดพลังป้องกันด้วย ว้าว เจ๋งครับ passive อันนี้จะเป็น passive PVP นะ ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 12.9 อันนี้ก็ 12.9 อ่ะ เรามาดู passive ตรงๆกับตัวละครนี้ครับ พลังดึกดำบรรพ์นะฮะ ขณะอยู่ในสนามครับ จะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีของโปเกมอนต่อสู้มังกรเป็น 20% ได้ buff ด้วยนะครับ โปเกมอนมังกรนะครับ โปเกมอนต่อสู้ได้ buff โจมตี 20% เมื่อโปเกมอนธาตุต่อสู้มังกรของฝ่ายตนเองครับ อยู่ในสภาพอากาศแดดจ้านะครับ แล้วก็มีโปเกมอนไฟด้วยนะครับ การโจมตีนะครับเมื่อถูกโจมตีแบบ active นะครับ จะสวนกลับเป้าหมายเลยระดับ1นะครับ เป็นเวลา 3 turn ด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของชีพจรแดงฉานนะครับ เมื่อลงสนามนะครับ ทีมของตนเองจะได้รับสภาพอากาศ อ๋อ แดดจ้า นี่ไง มันอยู่ที่ passive ไง passive มันมาจากตัวนี้เลยนะ ถ้าเกิดตัวนี้อัพดาวถึงก็จะมี passive ตรงนี้ ในช่วงเวลาการต่อสู้นะครับ จะได้รับในส่วนของอะไรเนี่ย ทุกๆ 2 ครั้งแรกของการโจมตีของโปเกมอนต่อสู้และมังกร จะได้รับหมัดเพลิงนะฮะ ปลดล็อก 6 ดาวครับ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันเร่าร้อนนะฮะ เมื่อลงสนามจะได้รับจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันเร่าร้อนเป็นเวลา 3 รอบใหญ่นะครับ ตัวเองจะมีหมัดเพลิงถาวรนะฮะ แล้วก็นี่ครับมีการขัดแย้งแห่งประการผ่านไป 3 turn ใหญ่ จะปลดปล่อยค่าพลัง อ๋อ ปลดปล่อยเหมือนใช้ ultimate ได้ 1 ครั้งโดยที่ไม่ต้องเสีย gauge โอ้ เจ๋งว่ะ อ่ะ ก็ถือว่าโกงอยู่นะฮะตรงนี้ อันนี้อัปเกรดไปได้เลยนะครับ ตามปกติศักยภาพเนี่ยเปิดได้เลยนะ ในส่วนของชิปเนี่ยนะผมจะใส่ชิปที่เกี่ยวกับการโจมตีแล้วกันนะในคลิปนี้เนาะ คือในส่วนของสาย skill เนี่ย ถ้ามองจาก skill เนี่ย มันก็เป็นกึ่ง สาย damage skill นะครับ เพราะว่ามี damage ที่แรงอยู่แล้วก็มี skill sup ด้วยนะ แล้วก็ชิปที่ผมจะใส่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Fire Dance นะครับ Fire Dance เนี่ยผมใส่ถึง 4 ชิ้นเลย Fire Dance เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเนาะ แล้วก็หากโจมตีแบบ Active แล้วถูกต้านทานเนี่ย อัตรา cri damage จะแรงขึ้น 16% รอบถัดไป ผมก็จะใส่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ที่เป็น Fire Dance นะฮะ ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือเนี่ยผมจะใส่เป็น Fear แล้วกัน เพิ่มในส่วนของค่า SP แล้วก็เพิ่มโจมตีด้วย ในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยผมใส่อยู่ 3 ชุด ชุดแรกเนี่ยผมใส่เป็น rune โจมตี เพิ่มพลังโจมตี 12% แล้วก็ rune สงครามเพิ่ม damage PVP 8% แล้วก็ rune หายนะเพิ่มอัตรา cri 8% ก็คือ damage ล้วนๆนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมใส่เป็นดาบนี่ก่อนละกัน จริงๆมันมีอาวุธเฉพาะของมัน แต่ว่าในเกมยังไม่มี ก็เลยใส่เป็นดาบโจมตีไปก่อนนะครับตรงนี้ ในส่วนของค่าเครื่องประดับก็อัปเกรดตามที่อุปกรณ์เรามี แล้วก็ค่ามิตรภาพด้วย ผมก็ยัดไปแล้ว500นะครับ ตรงนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ พลังเนี่ยอัพมาได้แค่190,000เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันประมาณไหน แล้วมันเล่นยังไง skill น่าใช้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็รีวิวตัวใหม่ๆไปหมดแล้วนะครับ นี่เรามารีวิวตัวใหม่สุดๆกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะพาไปเล่นด่านผจญภัยที่ 11 แล้วกัน ไปเดี่ยวๆเลยนะครับ ไปดู skill คร่าวๆกันนะครับสำหรับ Koraidon เริ่มที่ skill ที่ 1 นี่ครับ ได้สถานะนะครับ แดดจ้ามาแล้วนะครับ ดู skill 1ก่อน โปเกมอนไม่สามารถควบคุมได้เหรอ <laughs> ตีครับ ป้าเขาให้ อุ้ย skill อย่างเท่ครับ อู้โคตรแรง นี่พลังแค่100,000นะ damage เกือบล้าน โอ้โห แล้วถ้าพลังอัพสุดนี่จะขนาดไหนนะ โอ้โหมีเคาน์เตอร์ด้วยครับ โอ้โห skill 1บ้าง อ๋อ มีเตะกระทืบครับ ดู skill อุ้ย มีเคาน์เตอร์ครับ โอ้โห โดนเคาน์เตอร์อีกแล้วเพื่อน ป้าบก็ให้ครับ โอ้โดนครับ โดนอีกแล้วครับ skill 2บ้าง โอ้โห 300,000 โอ้โห ตัวหลังก็ตายนะ อุ้ย มันเคาน์เตอร์ได้ skill 1นะฮะ ดูดิ ไม่เคาน์เตอร์อีกแล้วอ่ะ สวนกลับสวนกลับอย่างเดียวเลย ดูดิ ปาก ปาก โอ้โห 900,000 โอ้โห อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกสักด่านหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้มันเร็วเกินไป นี่ให้ดูอีกสักด่านหนึ่งครับ มา เดี๋ยวเรามาดูต่อ นี่ครับไปเลย skill 1ต้านทานก็ไม่รอด อุ้ยหน้าหลังทางหลังก็ตายเหรอ โอ้มีสะท้อนไปด้านหลังด้วยเหรอ มีเคาน์เตอร์รัวๆเลยอะ สบายครับ นี่ถ้าไม่ตายเลยอยากดู โอ้เท่มากเท่มาก โอ้โหเหมือนนกปักษาเลยอะโอ้โหมัดรัวๆ ล้านหนึ่งเอาไป940,000ครับเกือบล้านอ่ะโอ้โหพลังแค่แสนเดียวเองนะพลังน้อยมาก แต่ damage โคตรแรงเลย แล้วดูสถานะแม่งดิ ถึกด้วยครับ ตีแรงอ่ะง่ายๆเอาละครับสถานะดาบผมติดละตรงบนสวนครับสวน สวนครับ สวนเรียบร้อยเอาสวนไป ไปครับถ้าไม่ตาย700,000 auto ไปเลย สวน แรงอ่ะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับตรงนี้ อ่ะโปเกมอนใหม่ครับโคไรดอนครับก็ประมาณนี้ อ่ะคราวนี้เนี่ยครับเวลาเล่นจัดทีมเนี่ยก็จริงๆมันต้องเป็นทีมสายทีมมังกรด้วยกันนี่แหละ ก็ถ้าเล่นเป็นทีมมังกรด้วยกันเนี่ยเราก็กรองมังกรได้นะ หลักๆเลยก็ไม่ยากครับกรองมังกรล้วนๆ อ่ะมังกรก็ยืนแบบนี้ครับยืนแท้งก่อน ก็จะมีซีการหนึ่งตัวครับมีแบล็กนะฮะ มีเซคลอมยืนข้างหลังก็ได้เรซิลัมยืนข้างหน้าเรคอซ่านะครับ แล้วก็เรคอซ่าเนี่ยเป็น SS ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ นะครับเดี๋ยวยกเลิกก่อน นะครับก็จะใส่ นี่แบบนี้แล้วกัน ถ้าจะให้แบบว่าสมบูรณ์เลยนะ ก็ผมจะเล่นจริงๆผมจะเล่นแบบนี้ ก็เป็นมิไรดอนไอโคไรดอนครับ นี่ครับมุกเกนไดนา ยืนตรงนี้ นี่จะประมาณนี้ นี่ครับเล่นประมาณนี้ ถ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรซิลัมเนี่ยเล่นเป็นไว้นะครับเอาไว้เขาเรียกมีแบ็กก็ต้องมีไว้เปลี่ยนเรซิลัมเนี่ยเป็นไว้ก็จะดีมากนะครับก็มีโคไรดอนมิไรดอนแบล็กคิวเลมไวท์คิวเลมนะครับเปลี่ยนเรซิลัมเป็นไวท์คิวเลมก็ได้ซีการ์ดแท้งมุกเกนไดนาเนี่ยคือทีมมังกรที่โหดมากนะตรงนี้ เอาลองไปเล่นดูมาสักเกมหนึ่งมา โหมาทีมมังกรยังไม่ได้อัพเลยนะตัวที่เหลือผมอัพแค่บางตัวเท่านั้นเอง อ่ะผมอัพแค่ 2-3 ตัวแรกนะ เอามายืนเท่ๆก่อน เนี่ยทีมที่เล่นจะประมาณนี้ครับถ้าเกิดเล่นเป็นทีมมังกร เท่นะพอมังกรเทพๆแม่งยืนกัน6ตัวนะโหดจัดเลยอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ